ในเกมของตระกูล A Dusty Trip พวกเรานั้นได้เจอแล้วก็ผ่านอะไรมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม A Snowy Trip เปลี่ยนจากการท่องทะเลทราย สู่แดนขั้วโลกเหนืออันหนาวเหน็บ หรือแม้แต่เกม Space Trip พอกันทีกับการท่องโลกแบบธรรมดา กูจะไปท่องอวกาศดีกว่า แต่ในวันนี้เราจะไปท่องมหาสมุทรกันจะพวกเด็กหน่อย A Wavy Trip พอกันทีกับทะเลทรายอันแสนร้อนระอุ กูกำลังจะเป็นราชาโจรสลัดแล้วเว้ย แป๊บหนึ่งดูก่อนเกมนี้เล่นยังไงวะ อย่างแรกผมต้องติดตั้ง ค้อนทอ <laughs> มันเป็นค้อนทอเหรอมันคืออะไรเนี่ย กด E เพื่อเป็นการ press E โอเค อันนี้น่าจะใส่ใบพัดนะครับ ส่วนอันนี้บันได เรือของผมจำเป็นที่จะต้องมีบันได นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ให้กูติดตั้งข้างบนนี่เหรอ มันคืออะไรเนี่ย กด E What ไม่คุณผู้ชมมันขาดไปหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ ไปใส่ก่อนฮึบ แบตเตอรี่ใส่ไว้ตรงนี้ E แล้วก็เอาใบพัดมาใส่ไว้ตรงนี้ เติมน้ำมันตรงไหน เติมตรงนี้ กด F เพื่อเป็นการ fill โอเค เติมนานไปไหนนะครับ ครึ่งชั่วโมงกว่ากูจะเติมเสร็จ โอ้ย มืดโว้ย นี่กูยังไม่ทันได้เอาเรือออกเลย มันตอนกลางคืนแล้ว กดสิ โอเค ได้เวลาปล่อยเรือลง โอ้โหมึงปล่อยอย่างนี้เลย <laughs> ไอ้ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ ไป เราพร้อมที่จะไปกันแล้ว let's go คุณผู้ชม กดคลิกตรงนี้เพื่อเป็นการ start กด V แล้วก็ไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเว้ย มองไม่เห็นทาง เกมนี้ถือว่าเล่นยากพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมกว่ากูจะต่อเรือกูเสร็จ ครึ่งชั่วโมง ท้องทะเลอันแสนหนาวเหน็บ เปล่าเปลี่ยวและเดียวดาย ฉันนั้น มาตัวคนเดียวทำไมชีวิตผมมันถึงได้เศร้าอะไรขนาดนี้ ออกเดินทาง What the เอ้ย กูชนอะไรนี่ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นตะกี้กูชนอะไร ผมชนปลาฉลามเข้าหรือเปล่า What? โอ้ไม่กูชนตอไม้ที่อยู่ข้างหน้ากูจะบ้าตายน้ำมันยังมีอยู่ไหมมี47ลิตรแบตเตอรี่50เต็ม โอเคจำลองการเป็นลูฟี่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยว่ะคุณผู้ชม ผมจะต้องไปตามหาลูกเรือคนแรกก่อนนะครับนั่นก็คือโซโล โลโลโนอาโซโลโว้แป๊บนึง เราต้องแวะเกาะก่อนแวะเกาะระหว่างทางนะครับเพื่ออาจจะมีของกินเบรกเบรก ตกข้างหน้านิดหนึ่งเบรก ปิดเรียบร้อยแล้วก็ทอดสมอเรือ นะครับเพื่อไม่ให้เรือนั้นเคลื่อนไปไหน ไหนดูดิมีอาหารอะไรบ้างโอ้แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์โอ้น้ำมัน7 ลิตรอย่างนั้นเหรอนี่มันโถส้วมนี่นาผมว่าเรือเราจำเป็นที่ต้องมีโถส้วมนะครับ เอาล่ะเราจะทำการเอาแปะไว้ตรงไหนดีตรงนี้คุณผู้ชม นี่เวลาเราขี้เราก็จะแบบขี้เอียงตัวแบบ45องศานะครับกูทำอะไรของกูเนี่ย ไปได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับถนนเส้นหลักก่อน เขาบอกถนนเส้นหลักทางอยู่ตรงนี้ โอเคเราจะได้ไม่หลงคุณผู้ชมครับ โอ้ดูท้องทะเลแสนสวยงามยามบ่ายนี่สิ นี่มันสวยงามมากๆเลยเส้นทางการเป็นราชาโจรสลัดของผมนั้นคงอยู่ไม่ไกลแล้วคุณผู้ชมเรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังแกรนด์ไลน์นะครับ เกาะน้อยๆ เอาละสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องตามหาเลยคือน้ำมันคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำมันนั้นในเกมนี้มันหมดเร็วมากและดูเหมือนจะมีโจรสลัดอยู่ข้างบนนั้นด้วยนะ Thunderstorm ขอบคุณมากเลยเป็นตอนกลางคืนอีกแล้วเนี่ย กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแป๊บนึงนะ ทอดสมอเรือก่อน มีดาบไหมเนี่ย เพราะว่ามันมีคนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นคนบ้าเนี่ย ทำไมกูต้องเจอคนบ้าด้วยวะ เจอชุดปฐมพยาบาล มีดาบหรือเปล่าเพื่อนแม่งไม่มีหาอะไรสักอย่าง มึงไม่มีของเลยเหรอเปิดประตูโอ้ โอ้ no โอ้ย กูโดน damage มึงตามลงมาเก่งจริงมึงตามลงมานั่นแหละ แกน่ะไม่กล้าดีนั่นแหละมันอยู่บนเรือกูแล้วคุณผู้ชมชีวิตกูจบแล้วฮ่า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  new what a loser ไฟ 2.0 โอเคผมจะทำการขโมยไฟ 2.0 เขา วางไว้ตรงนี้ ขอให้ดำน้ำให้สนุกนะเพื่อนเราไปแล้วบ๊ายบาย โชคดีมีชัย อ้าว กูบอกโชคดีมีชัย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรือกูมันไม่ไปวะ อย่าบอกนะว่า โอ้พระเจ้าเหลือเพียง6 ลิตร กูแย่ละ กูว่ามันจะสิ้นสุดใกล้ๆนี่แล้ว น้ำมันจะหมด นั่นไงแม่งหมดกลางทางอาจทรหดทริปใจเย็นคุณผู้ชมใจเย็นนะครับ คุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น supply drop จากเทพเจ้ากำลังจะมา เฮ้ยเดี๋ยวมันทะเลปลอมเหรอผมว่านี่มันทะเลปลอมนะครับ ตรงข้างใต้นี่น้ำไม่ลึกเลยอะมึงหลอกกู2ถังถ้วน40 Robux กูได้น้ำมัน2ถังถ้วน guys this is epic เอาละคราวนี้ถ้าเกิดผมจะหาเกาะนะครับผมจะหาเกาะที่มันแลดูใหญ่ๆหน่อยคุณผู้ชมเราจะได้แบบแวะทีนึงจะได้คุ้มค่าเลยนะครับโอ้ชิบหายแล้วกูเริ่มไม่คุ้มค่าแล้วค่า hunger ผมเหลือน้อยเต็มทีแล้วคุณผู้ชมครับมันลดไปเกินครึ่งแล้วอะโอเคผมคิดว่าเกาะนั้นดูใหญ่มากพอ เราจะทำการแวะก็ได้ปัญหาคือผมได้ยินเสียงซอมบี้อีกแล้ว เฮ้ย โจรสลัดสุดน่ารัก Don't mind if I do ไหนดูดินายมีอะไรบ้างมีแฮมเบอร์เกอร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยปืนนี่หว่าอีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกู รอแป๊บหนึ่ง มันหมุนยังไงวะเนี่ย <laughs> แกไม่รอดแน่ ไหนแกอยู่ไหน มึงเจอ ปืนแล้วมึงจะหันเข้าตัวเองทำไมเนี่ย เจอปืน ราคาแพง ยิงหนึ่งนัดเป็นไงหนุ่มหน่อย ยิงเอา reload ก่อน What the หยุดไม่ต้องขึ้นเรือกูมึงเป็นตัวทำลายชีวิตกู แกมันจะตายอีกเร็วๆนี้ เอาล่ะหันปืนลงไปด้านล่างทำไมมันยิงยากยิงเย็น ยิงเข้าตัวเองอีกพอกูเลิก เอาล่ะคุณผู้ชมตัวผมนั้นกำลังเดินทางมุ่งสู่กิโลที่5เลยเราจะไม่สนข้างทางโอเคบางทีเราอาจจะเป็นที่ต้องสนข้างทาง เฮ้ยมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยน้ำมันมึงหมดเร็วไปไหมเนี่ยฮะ หมดเร็วไปไหม ทำไม คุณผู้ชมผมไม่อยากจะพูดคำนั้นว่ะแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องแวะอีกแล้ว นะครับ น้ำมันเรามีไม่พอ ไอเรือหานี่แดกน้ำมันเยอะชิบหายเลยอะเอาละเตรียมพร้อมกับการเล็งยิงระยะไกลมึงอย่าเล็งมาหากูดิวะ เล็งระยะไกลปั๊บ กูไม่ใช้ละแล้วข้อเสียมันมีแบบนี้คุณผู้ชมบนเกาะเขานั้นไม่มีอะไรสักอย่างไอของพวกนี้ผมก็กินไม่ได้นะครับมีรีโมทกดทีวี แต่ที่นี่ไม่มีทีวีเนี่ยนะโอ้โหไร้ค่ามากบัดซบที่สุดเลยกูไหนดูเกาะนี้ดิ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีผีนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนี่มันโทรศัพท์นี่นะ iPhone บ้าจริงไม่มีอะไรสักอย่างคุณผู้ชม E Object ทีวีที่ใช้งานไม่ได้ อาหารก็ไม่มี กูโดนหลอกละ พระเจ้านี่มันเป็นอะไรที่แย่มาก Thunderstorm เอาจริงถึงกิโลเมตรที่5ได้กูว่าเก่งแล้วคุณผู้ชม ทรัพยากรหายากมาก อย่าว่าแต่น้ำมันนะครับ ข้าวก็ยังหาไม่เจอเลย นี่มันยากมากๆ ถ้าเกิดในการ์ตูนวันพีซทรัพยากรมันหายากเหมือนกับเกมนี้แล้วเราก็ลูฟี่นะครับจะตายทันทีภายในไม่ถึง3วัน และเขาจะอดเป็นราชาโจรสลัด ไม่ไหวแล้วโว้ยยังไงยังไงมันก็ต้องแวะคุณผู้ชม เราต้องการข้าว ต้องการข้าว น้ำมันด้วย โอ้ยโน นี่มันอะไรเนี่ย โอเคมีน้ำหนึ่งกระป๋อง มีน้ำข้างใน เป็นนม อ้าว จะตาย แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย มีปืน โอ้พระเจ้า ยิง เอาดิ ระหว่าง 5 กิโลกับกูหิวข้าวตายอะไรจะมาก่อน คุณผู้ชม อย่างน้อยๆ ถ้าผมจะตาย ผมจะต้องไปตายนะกิโลที่ 5ถึงแล้วกิโลที่ 5 ไม่เห็นได้แบชไม่ได้อะไรสักอย่าง อ้าว กูอาจจะตายจริงๆก็ได้คุณผู้ชม น้ำมันกูหมด <laughs> น้ำมันกูหมด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการประจนภัยที่เรียกได้ว่าอุบาทมากนะครับ คือผมจะต้องไป bet ไว้ว่าตรงเกาะนั้นจะมีทั้งข้าว แล้วก็จะมีทั้งน้ำมัน ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็กู game over จริงๆจะเติมเอาก็ได้นะครับ แต่กูเติมมา 2-3 รอบแล้ว เพื่อที่จะยื้อชีวิตตัวเองต่อนึกออกไหมกูไม่อยากเติมแล้ว โอ้พระเจ้า ค่าอาหารกู เพอๆผมอาจจะว่ายน้ำแล้วหิวตายก็ได้ no ไปให้ถึงก่อน เรายังไหว ใกล้แล้ว อดทนอีกนิดเดียว ข้างหน้านายจะมีแฮมเบอร์เกอร์เพื่อน โอเค แฮมเบอร์เกอร์ นี่ไงมีน่องไก่ของลูฟี่ สุดยอดมากเลย แล้วก็มีที่ปฐมพยาบาล เสียใจด้วยหนุ่มน้อย นายฆ่าเราไม่ได้หรอก โอเค นายฆ่าเราได้ โอเคนะครับ จริงๆ ผมว่าการผจญภัยของผมมันจบลงแล้วแหละ ผมจะชุบชีวิตตัวเองก็ได้ แต่ชุบชีวิตไปแล้วน้ำมันอยู่ไหน สุดท้ายผมก็ต้องเติมซื้อน้ำมันอยู่ดี สมชื่อกับเกมนี้เลยจริงๆนะครับอะทรหดทริป